วันนี้เราจะมาทำแกงอ่อม เครื่องในไก่กันนะคะ มีประกอบ พริกแกง ที่เราจะโขลกนะคะ มีพริก ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียมค่ะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ก็มี เครื่องในไก่นะคะ กระหล่ำปี ใบมังลัก มะเขือเปราะ แล้วก็มะเขือพวง ถั่วฝักยาว ผักชีลาว ใบมะกรูด ตะไคร้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปตำเครื่องแกงกันเลยนะคะ มาค่ะ เราตำเครื่องแกงกันเลยนะคะ ค่ะ เอาแหลกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ แล้วเราไปลงหม้อกันเลยนะคะ เรามาลงมือ ทำแกงอ่อมกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่พริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ผัดให้หอมๆเลยนะคะ เครื่องแกงสุกแล้วเราใส่ไก่เลยค่ะ ใส่มะเขือเลยค่ะ มะเขือมันค่อนข้างจะสุกยากนะคะ ใส่กะหล่ำปีเลยค่ะ ถั่วฝักยาว ผักชีลาว ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำล้างครกค่ะ ความเคล็ดลับความอร่อย เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ ปรุงกันเลยค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลานะคะ ชิมดูรสค่ะ โอเคแล้วค่ะ รสชาติอร่อยเลยนะคะ หอมมากหอมหอมหอม ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้นะคะ ใส่ใบมะรักเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมเรา อ่อมเครื่องในไก่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดทานเลยนะคะ มาค่ะ มากินแกงอ่อมด้วยกันนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ กับข้าวกล้องหอมๆนะคะ อร่อยค่ะ นัว แซ่บเลยค่ะ